ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ เบสจะพามาเล่น surfboard นะคะ แล้วก็เป็นการเล่นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ surfboard เดี๋ยวไปดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะ ไปเลย เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลย เราจะไป Pakarang Surf School นะคะ เราจะไปเล่น surfboard กันนี่ มาเที่ยวทะเลก็ไม่พ้นเข้าป่า <laughs> มีน้องช้างด้วย ให้อาหารช้าง อันนี้อะไร Elephant Home เขาหลัก Elephant Home ให้อาหารน้องช้าง Rip Curl Surf Festival ผ่านแล้ว Memories Beach ถึงแล้ว ถึงแล้ว หาที่จอดรถได้เลย ขวามือ
พร้อมไหมครับ มาลองดูกันนอนคว่ำบนบอร์ดได้เลยอ่ะนอนคว่ำไปเลยนะครับอ่ะโอเค อ่ะหลังจากอยู่บนเบาะเชิดหน้าแหงนคอยกขาขึ้นเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มสัญญาณแรกกันเลยนะครับ สัญญาณการว่ายหรือพาย เดี๋ยวผมจะให้จำลองการว่ายสั้นๆกันดูก่อนนะครับอ่ะสัญญาณแรกสัญญาณการว่ายหรือพายแค่สลับซ้ายขวาเลยครับ หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงสัญญาณการยืน วางมือทั้งสองข้างขนานก บอลระดับหน้าอกเราโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดันตัวพร้อมกับสไลด์หรือกระโดดขึ้นมาเป็นจังหวะต่อเนื่องนะครับจะมีเท้าหนึ่งอยู่ด้านหน้าเท้าหนึ่งอยู่ด้านหลังพร้อมนะครับเตรียมตัว1 2 3ดันกระโดดขึ้นมาครั้งแรกมือใช้ประคองไว้ก่อนหลังจากนั้นยืนแต่ก็จะยืนหรือเท้าตัวด้านข้างขวางก็ยืนเลยถูกต้องนะครับจัดตัวจัดเท้าให้ขวางกระบอกไปเลย คราวนี้ทุกครั้งที่มีการยืนเท้ากับตัวเราต้องขวางลักษณะแบบนี้เลยนะครับเวลาวางเท้าพยายามวางเท้าให้อยู่ตรงกลางหรือ line center ของบอร์ดไม่วางอยู่ด้านข้างมากเกินไปนะครับหลังจากเรายืนหน้าแล้วคราวนี้ให้ทรงตัวเราย่อเข่าลงเล็กน้อยเวลาย่อให้น้ำหนักทั้งสองเท้าลงเท่าๆกันเลยนะครับไม่ก้มไม่โน้มตัวไปปลายบอร์ดหรือท้ายบอร์ดแค่ลงตรงๆเลยกางแขนออกแขนมือใช้ในการทรงตัวหา balance สายตามองตรงมองตรงก็คือมองมันหน้าที่ผมเลยนะครับขออีกหนึ่งครั้งเหมือนเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราจะลองกันซ้ำๆกันสักนิดนึงก่อนนะครับให้เรารู้จังหวะของมันก่อนแล้วก็เป็นการยืดเส้นยืดสายเบื้องต้นด้วยนะครับสัญญาณแรกสัญญาณการว่ายหรือพาย โอเคขอให้ทั้งสองท่านเล่นให้สนุกนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคพักผ่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันตามสบายเลยนะครับอีก10 นาทีเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้คุณครูก็อยู่ในน้ำแล้ว โอเคตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเรียกนะครับ
กระโดดกระโดด
รออีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงน้ำแล้ว เดี๋ยวดูว่าจะรอดหรือจะร่วง
เดี๋ยวรอเรียก รอเรียก
หมาเป็น
ลงได้แล้ว
ไปลุย <laughs> เอ้ยเดินดีๆดิอย่าเซดิ พาเด็กนักเรียนไปเล่น Surf ก่อน เมื่อเช้าเราเรียนแล้วเนี่ย รอบบ่ายเดี๋ยวพานักเรียนไปลงน้ำ เอ้ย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  พายเหมือนว่ายน้ำอ่ะ เหมือนว่ายน้ำฟรีสไตล์ เตรียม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  ยืนยืน เออ เอ้ย ยืนเลยยืนเลย เออมาเลยมาเลย หมด <laughs> คืนหมด ยืนเลยยืนเลยยืนเลยยืน <laughs> อะไรเนี่ย โคตรมั่วเลย หมดสภาพ <laughs> เกยตื้น เออเออ ไป ตอนนี้เราขึ้นมาจากน้ำแล้วนะคะ เล่น Surf เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆทุกคน ถ้าเกิดใครอยากมานะคะ ก็ลองมาที่ Memory Beach นะคะ มีโรงเรียนสอน Surf หลายโรงเรียนเลย ของเบสเลือกเรียนของ Pakarang Surf School นะคะ ของที่นี่รู้สึกจะเป็นโรงเรียนแรกของชายหาดนี้นะคะ รู้สึกมีอยู่ 2 ที่ 2 หรือ 3 โรงเรียนนะคะ ลองมาถามกันได้นะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะพาไปทำกิจกรรมอะไรสนุกๆกันอีก อย่าลืมกดติดตามไปเลยนะ บ๊ายบาย